ระหว่างกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คุณก็ต้องพบเจอกับฝุ่นและควันมากมายระหว่างกิน แต่ถ้าคุณมีเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky อยู่ข้างกายเนี่ย คุณก็หมดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลย Atmosphere Sky ในระหว่างรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์เนี่ย เราก็จะพบเจอกับฝุ่นควันที่เป็นรถเมล์อยู่ทั่วไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องมี Atmosphere Sky เพราะนี่จะช่วยกรองมลพิษให้กับเราได้ Atmosphere Sky ขนาดมาซื้อของที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยยังต้องพก Atmosphere Sky มาด้วย เพราะฝุ่นเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน แล้วลองดูเจ้านี่สิ สงสัยจะชอบ Atmosphere Sky Atmosphere Sky เครื่องกรองอากาศอันดับหนึ่งของไทยและของโลก Atmosphere Sky เนี่ยไม่ว่าจะใช้ในบ้านหรือจะใช้ในรถเนี่ยมีไว้เนี่ยมันก็อุ่นใจ Atmosphere Sky เพราะอากาศในบ้านเนี่ยมันสกปรกกว่าข้างนอกเนี่ยหลายสิบเท่า ไม่เชื่อก็ลองดูดิเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky มีความละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอน ซึ่งละเอียดกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่าพันเท่า ซึ่งในตลาดในท้องทั่วไปที่คุณจะไปเจอกันเนี่ยมีความละเอียดแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนเท่านั้น และทุกปัญหาที่มีทั้งหมดจะหมดไป เมื่อมีเครื่องกรองอากาศ Atmosphere ไว้ในบ้าน และคุณมีหรือยัง Atmosphere Sky ใช่ไหม และสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยฝากด้วยนะครับ เดือนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky เครื่องใหญ่ ลดไปเลย เจ็ดพัน บาท และเครื่องเล็กลดไปเลย สามพันห้าร้อย บาท แถมผ่อนนาน สามสิบหก เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรี ไม่มีดอกเบี้ย สำหรับใครที่สนใจเนี่ย กดในตะกร้าด้านล่างได้เลย เฮ้ย ไม่ใช่ ฝากฝาก